หลบความวุ่นวายในเมืองกรุง แล้วตามไปชิลกับเส้นทางอาหารพื้นถิ่น ให้การท่องเที่ยว Rayong Design FOOD 2020 เราขอแนะนำเส้นทางเด็ดตามรอยของอร่อย ผ่านการสร้างสรรค์เมนูเฉพาะตัวของร้านอาหาร มาร่วมสัมผัสเสน่ห์แห่งอาหาร จากวัตถุดิบขึ้นชื่อในจังหวัดระยอง ให้คุณได้เที่ยว ได้ชิล ได้ชิม กับเมนูพิเศษที่คัดสรรร้านค้า และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยว ที่ได้ร่วมมือกับเชฟผู้เชี่ยวชาญนำองค์ความรู้ด้านอาหาร แนะนำเอาวัตถุดิบมาพัฒนาอบรม 15 เมนูกับร้านค้า 30 ร้าน ให้กลายเป็นเมนูอาหารพื้นถิ่นที่ไม่ธรรมดา ห้ามพลาดกับเมนูเด็ดที่คัดมาแบบเน้นๆ ไม่ว่าจะเป็น ร้านเจ๊อื่งซีฟู้ดกั้งผัดพริกเกลือ กั้งสดเนื้อแน่นผัดกับกระเทียมและพริกซอยคั่วในกระทะร้อนๆ วัตถุดิบสดใหม่ คุณภาพคัดสรรอย่างดี หอมเนื้อกั้ง นุ่มหวานธรรมชาติ อร่อยฟิน เมนูที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านต่างติดใจ ร้านครัวสารพี ยำผักกระชับทอดกรอบ เป็นเมนูที่ได้เข้าแข่งขันทำอาหาร และติด1ใน 8 เชฟของจังหวัดระยอง ความพิเศษของเมนูนี้เป็นเมนูที่ใช้วัตถุดิบที่มีที่เดียวในประเทศไทย ซึ่งมีรสชาติและกลิ่นเป็นอัตลักษณ์ของตัวผักนำมาชุบแป้งทอดกรอบ พร้อมเสิร์ฟคู่กับน้ำยำที่มีความเปรี้ยวหวานเค็มสามรสและมีความกรุบกรอบ ร้านมีดีฟาร์มปูนิ่มระยอง ส้มตำถาดทะเลแตก เป็นเมนูที่ลูกค้ามาทานที่ร้านสั่งเกือบทุกโต๊ะ มีความพิเศษแตกต่าง รสชาติโดดเด่น และหน้าตาน่ารับประทานที่ทุกคนต้องขอถ่ายรูป กับคุณภาพที่อัดแน่นกุ้งสดๆ หอยนางรม ด้วยปูไข่ดองน้ำปลากวน สูตรเฉพาะของทางร้าน ร้านเจยินดีซีฟู้ดปลากระพงราดพริก วัตถุดิบสดใหม่ คุณภาพคัดสรรอย่างดี หอมปลากระพงสดๆ หวานธรรมชาติ อร่อยฟิน เมนูที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านต่างติดใจ ร้านมาทีกแกงคั่วปูใบชะพลู เส้นหมี่เสวย คัดสรรแต่ปูม้าสด เนื้อแน่น ๆ ใช้หัวกะทิคั้นสด ผัดรวมกับน้ำพริกสูตรพิเศษ ที่เน้นสมุนไพรต่างๆ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ปรุงรสให้กลมกล่อม ใส่เนื้อปูแกะ ใส่ใบชะพลูหั่นฝอย หอมฉุย ร้านครัวป้าทองคำ แกงเลียงกุ้งสด ผัดไทย หอยทอด 3 เมนูเด็ดประจำร้านเป็นสูตรโบราณ จากร้านเก่าแก่กว่า 30 ปี ที่สมุนไพรถึงเครื่อง ร้อนแรงรสพริกไทย พร้อมกุ้งสดตัวใหญ่ ๆ ที่คัดเน้น ๆ มาให้ทุกคนได้ริมรสชาติ ร้านบ้านระเบียงไม้ อิ่มอร่อยชมวิวกับเมนูสูตรรุ่นแม่ เมนูพื้นบ้านสุดอร่อย อย่างปลาสุจีนราดพริกสด ปลาพื้นถิ่นจากชาวประมง ทอดกรอบๆราดพริกสุดๆ กรอบแซ่บจนกลายเป็นเมนูยอดฮิตของร้าน ร้านระเบียงเคียงนา ซุปแห้งโคขุนกับทอดมันไข่เค็มสองเมนูที่อยากให้ลอง ซุปแห้งเนื้อโคขุน ตุ๋นจนเปื่อย นิ่มละลายในปาก และทอดมันไข่เค็ม ที่ผสมผสานระหว่างทอดมันและไข่เค็ม จับคู่ทานพร้อมกัน อร่อยกลมกล่อมลงตัว ร้านติดกับ ข้าวทอดสามแผ่นดิน เป็นข้าวทอดที่ทำจากแกงสามภาค แกงเขียวหวาน แกงกะปิ แกงพะแนง เด่นที่รสชาติ เพราะเครื่องแกงทำจากสมุนไพรปรุงสูตรเฉพาะตัวของทางร้าน รสชาติเข้มถึงเครื่องแกง ร้านผัดไทย100 ปีบ้านทางเกวียน ผัดไทยผักกระชับนำผักอัตลักษณ์ของเมืองแกลง มาทานกับผัดไทยเส้นต้นตำรับ ซึมซับซอสแบบชุ่มฉ่ำหอมกลิ่นกระชับ เคล้าเส้นผัดไทยนุ่มๆ หอมละมุนผักกระชับ มาพร้อมท็อปปิ้งกรรเชียงปู ปูนิ่ม กุ้ง หมูกรอบ ร้านแพเมืองแกลง หลนไข่แดงเค็ม สมุนไพรทำจากไข่แดงเค็มของชุมชน เป็นโอท็อปต่อยอด เป็นเมนูหลนและใส่เครื่องเคียง จากพืชผักหาได้ในชุมชน อร่อยชิลเป็นกันเอง ร้านเจ๊หน่อยเตี๋ยวผัดระยองก๋วยเตี๋ยวผัดเนื้อปูสูตรน้ำพะโล้ของเราทำแบบโบราณไม่ใส่สี ไม่ใส่ผงชูรส สีที่ใช้เราใช้สีจากพริก เส้นก๋วยเตี๋ยวสั่งทำเป็นพิเศษ มีความเหนียวนุ่ม ไม่ใส่สารกันบูด เสร็จแล้วนำปูกระตอยตัวเล็กๆ มาคั่วกับน้ำพะโล้ให้เข้าเนื้อและกรอบกินได้ทั้งตัว ร้านน้องหนึ่งซีฟู้ดอส่วนหอยนางรม ทางร้านเลือกใช้หอยนางรมสดๆ คัดเฉพาะตัวใหญ่ๆ จากแหล่งวัตถุดิบของท้องถิ่นคลองลาวน และแกงส้มทุเรียนทำจากทุเรียนหมอนทอง วัตถุดิบขึ้นชื่อเมืองระยอง ปรุงรสตามสูตรเฉพาะของทางร้าน ร้าน I-eat cafe ทะเลเกยตื้นเป็นเมนูประเภททอด จับอาหารทะเลมาทอด ทั้งกุ้ง ปู ปลาหมึก คัดเน้นๆ ไซส์ใหญ่ๆ และทีเด็ดอยู่ที่พริกเกลือและระกำอบแห้ง อร่อยแบบกินได้ทั้งจาน ร้านสวนวิเศษ ลุยสวนแล้วไปกินแกงไก่ลูกกล้วย อาหารพื้นถิ่นของจังหวัดระยอง ใช้วัตถุดิบพื้นบ้าน โดยใช้กล้วยดิบเป็นวัตถุดิบหลัก ผสมกับเครื่องแกงสูตรเฉพาะ จึงทำให้รสชาติเข้ากันได้ดี เนื้อไก่เหนียว นุ่ม อร่อย ร้านบ้านสะพานไม้ก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเป็นสูตรต้นตำรับที่ทำกันมานานจากรุ่นย่า น้ำซุปทำจากสมุนไพรหลากชนิด ที่ดัดแปลงให้รสชาติได้ถูกปากคนทาน ทางร้านมีโรงงานผลิตเส้นเอง จึงทำให้สดใหม่ใครมาระยอง บอกเลยห้ามพลาด ร้านครัวชายทุ่งกินลมชมควาย ไข่ตุ๋นชายทุ่ง คัดสรรสูตรปรุงไข่สำเร็จด้วยสูตรเฉพาะของทางร้านทำให้เนื้อไข่ฟูจนล้นหม้อ เนื้อไข่นุ่มละมุนลิ้น ละลายในปาก และตกแต่งหน้าด้วยอาหารทะเลสดๆ หวานกรอบอร่อย จนต้องสั่งซ้ำ ร้านส้มตำเชอเชอ ขอเสนอเมนูสไตล์ฟิวชั่นกับอาหารทะเลนำเสนอตำหมี่กรอบกุ้งสด จานเด็ดที่ใส่ใจทุกรายละเอียด กุ้งตัวใหญ่เน้นๆ ทานพร้อมหมี่กรอบ เคี้ยวอร่อยกรอบแซ่บได้ใจ ร้านเด็ดอร็ดก๋วยเตี๋ยวคั่วแซลมอนไข่อบ เป็นเมนูต่อยอดมาจากก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ประกอบไปด้วยปูนิ่ม กั้ง หอยปลาหมึก ไข่ไก่ เส้นใหญ่คั่วด้วยไฟที่แรง และเร็วจะได้ความหอมจากกลิ่นคั่วกระทะ และปรุงรสด้วยซอสสูตรของทางร้าน ปิดท้ายด้วยไข่อบไว้ด้านบน ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติดุเดือด รับรองเด็ดอร็ดแน่นอน ร้านไก่กาวิสาหกิจชุมชนบ้านเนินสว่าง แกงหมูชมวงทำจากหมูสามชั้น เมื่อนำมาตุ๋นจะเปื่อยยุ่ย รสชาติของแกงจะเผ็ด หวาน และมีรสเปรี้ยวจากใบชมวง เมนูเด็ดที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ จากโครงการเชฟชุมพล สร้างเชฟชุมชน มาการันตีความอร่อย บ้านไร่สายลม ฉีกความอร่อยกับพิซซ่าโฮมเมดที่เลือกหน้าได้ ทำกันใหม่ๆ สดๆ แป้งพิซซ่าสูตรจากทางร้าน ผ่านการอบด้วยเตาที่ทำขึ้นโดยเฉพาะ จึงทำให้ตัวแป้งกรอบ ที่ระยองนอกจากร้านอาหารยังมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ที่มาพร้อมเมนูอร่อยให้ได้ลอง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ กระแสบน แกงกะทิหยวกกล้วย แกงใส่กะทิ เป็นเมนูพื้นบ้าน เมนูผักพื้นถิ่นทำแบบโบราณ หมูสามชั้น ผักพื้นถิ่น หมูอบใบชะมวง กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มท่องเที่ยวเชิงเกษตร และวัฒนธรรมบ้านวังว่า ส้มตำปลายปลีเมนูแปลก ส้มตำที่นำปลายปลีมาทอด แยกเสิร์ฟกับน้ำส้มตำและที่หาไม่ได้จากที่ไหนอีกอย่าง คือเมนูนี้จะใช้เม็ดกระบกแทนถั่วลิสง รสชาติมันกว่า เก็บจากต้นกระบอกอายุกว่า100 ปีจากหมู่บ้าน กลุ่มวิสาหกิจท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์คลองลาวน นอกจากนั่งเรือชมวิว อย่าพลาดกับแกงกะทิหอยทาน ทีเด็ดที่หอยทานมีรสชาติอร่อยหวาน เป็นอาหารที่หารับประทานได้ยาก มีเฉพาะบางแห่งเท่านั้นในประเทศไทย หากใครแวะมาต้องห้ามพลาด กลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวประแสโฮมสเตย์แจงลอนเป็นอาหารพื้นเมืองมีลักษณะคล้ายทอดมันปลา แต่กรรมวิธีที่จะทำให้สุกแตกต่างกัน คือแจงลอนจะนำไปปั้นกับไม้เสียบ แล้วนำไปปิ้งไฟอ่อนกับถ่านจนสุก จะได้แจงลอนที่มีรสชาติ หอม หวาน ชวนรับประทาน กลุ่มท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านกองดิน แกงเผ็ดผักกะออม ผักกะออมผักพื้นบ้านที่มีชื่อท้องถิ่นอื่น ผักกะแยง ขะแยง ผักที่หลาย ๆ คนรู้จัก นิยมรับประทาน และสามารถนำมาทำอาหารได้หลายเมนู รวมถึงการรับประทานสด ๆ สรรพคุณป้องกันเส้นเลือดตีบตัน และลดไข้ช่วยในการเจริญอาหาร กลุ่มท่องเที่ยวชุมชนสามย่านบ้านเราเมืองแกลง แกงหมูชมวงอาหารจานเด็ดเมืองระยองนำหมูสามชั้นมาตุ๋นและเคี่ยวจนเปื่อยนุ่ม มีรสชาติเปรี้ยวนำหวานตาม เป็นเมนูพื้นบ้านที่ขึ้นชื่อของจังหวัด ซึ่งมีเครื่องปรุงหลักคือ ใบชมวง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรผลิตไม้กฤษณา มีสุขฟาร์ม ใครคอกาแฟห้ามพลาด นอกจากบรรยากาศร่มรื่นแล้ว ที่นี่มีสูตรกาแฟที่ผสมน้ำกลั่นจากไม้กฤษณา กลิ่นหอมเฉพาะ มีสรรพคุณตัวยา ช่วยระบบทางเดินอาหาร มีที่นี่ที่เดียว กาแฟกฤษณา กลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านทะเลน้อยระยองฮิ สลัดแขกผักกระชับ กรอบด้วยผักกระชับและน้ำสลัดรสจัดจ้าน เมนูผักพื้นถิ่นของชุมชนที่แสนอร่อย กับความสด กรอบที่สำคัญไม่เหม็นเขียว เอาไปทำเมนูอะไรก็อร่อย กลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ต้นจากลุ่มน้ำประแส กับเมนูสามเกลอเจอกัน ส่วนผสมหลักคือลูกจาก ขนมจ้าง เนื้อลูกสำรอง นำน้ำตาลทราย น้ำเปล่า เกลือป่น คนให้ละลายจนเหนียวข้น และนำน้ำมะนาวสดใส่ และพักไว้ให้เย็น เสิร์ฟเย็นๆ ตกแต่งด้วยใบสะระแหน่ ทั้งหมดนี้คือเส้นทางที่สรรสร้างอาหาร ผ่านวัตถุดิบท้องถิ่น แวะมาแชะ ชิม เที่ยว เที่ยวระยอง อย่ามัวแต่มอง ต้องลองไปดู Rayong Design Food 2020